สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับ กับ Highlights ฟุตบอลยูโร 2020 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง Ukraine กับ North Macedonia นะครับผม มีจังหวะยิงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังยิงเข้าไปแล้วครับผม1-0ครับผมเป็นอังเดยาโมเลนโกนะครับ ยิงเข้าไปนะครับผมชาร์จจ่อๆครับ เรียบร้อยครับผม 1-0 ครับ Ukraine ขึ้นนำนะครับผม ลูกนี้ครับ เปิดมาครับโอ้โห เจ็บดื้อๆครับโอ้โหใครครับเนี่ยยาโมเลนโกนะครับ ผมมาซิโดเนียสกัดทิ้งนะครับผมแต่ก็ลูกนี้ครับหลุดเดียวครับแทงเรียบร้อยครับ 2-0 ครับ Ukraine 2 North Macedonia 0นะครับผมเป็น ยาเรมชุกนะครับผมอาเต็มยาเรมชุกครับ หลุดเดี่ยวมาลูกนี้ครับนึกว่าล้ำหน้าครับไม่ล้ำนะครับผมเป็น 2-0 นะครับผมลูกนี้ติดเซฟนะครับผม นะครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ ครับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายอีกครั้งครับโอ้ลูกนี้ครับชัปปเทนโก้ครับ โอ้โหโดนวิววิวครับ โอ้โหเจ้าจุดโทษครับ โดนใบเหลืองแทนนะครับผมจังหวะนี้ นะครับผม นะครับโอเคครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห Ukraine นะครับ ล้มอีกแล้วนะครับผมโหล้มบ่อยมากๆ นะครับผม จบนะครับครึ่งแรก